ส่วนอันนี้ป้าเปซี่อ๋อเป็นเหมือนเหมือนให้แสงสว่างค่ะเหมือนเป็นโคมไฟตกแต่งบ้านนะคะโหแบบใครไปได้ก็มาได้นะคะ <laughs> เขาอยู่ถึงวันที่สิบห้าค่ะเห็นไหมคะเต็มเลยข้างหลังป้าเปซี่ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะตอนนี้นะคะป้าเปซี่ก็รอลุงคิดค่ะลุงคิดก็ตัดผมอยู่ร้านของคุณธเนศนะคะ ตอนนี้ก็เลย ลุงคิดให้ป้าเพซี่มาซื้ออุ้ยเขามีอะไรขายนะคะเนี่ยตอนนี้ป้าเพซี่อยู่หน้าหน้าบิ๊กซีนะคะนี่ค่ะอยู่ตรงโซนร้านที่เขาขายพวกต้นไม้ พวกต้นไม้พวกอ่าอะไรที่เราเคยมาซื้อของเขาอะค่ะ นี่เย็นแล้วนะคะแฟนทางบ้านเย็นแล้ว คือ คือลุงคิดแบบยังไงวันนี้ก็ต้องมาค่ะแกอยากจะกินเหมือนในคลิปก่อนที่ป้าเปซี่บอกไปนะคะว่าแกอยากกินพิซซ่ามากนะคะแล้วทีนี้ร้านที่จะพาลุงคิดมากินเนี่ยค่ะเขาเปิดช่วงเย็นเขาเปิดประมาณห้าโมงเย็นค่ะคือ เอ่อเขาเปิดเที่ยงแล้วก็ บ่ายสองปิดแล้วก็จะเปิดอีกครั้งคือห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวป้าเปซี่จะให้ดูนะคะโอ้โหเขามีมีไม้มาขายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเนาะ นี่ค่ะแฟนทางบ้าน ต้นไม้นี่นะคะร้านนี้ป้าเปซี่เคยมาซื้อของเขา ไปหลายอย่างแล้วนะคะเพราะว่าเขาอยู่อ่าเวลาเรามาบิ๊กซีมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามาดูนะคะ ลุงคิดเขาก็นะคะอยู่ร้านอ่าคุณธเนศนะคะ นะคะ ตรงมีอะไรหมุนๆนะคะ barber นะคะ พอดีผมแกยาวมากแกก็จะตัดประมาณเดือนเดือนละครั้งค่ะลุงคิดหรือไม่ก็สามอาทิตย์ครั้งค่ะ ตอนนี้ค่ะ อยู่ตรงหน้าอ่าบิ๊กซีนี่ค่ะเขามีไม้สักค่ะจากสุโขทัยค่ะโอ้โหโชคดีมากเลยค่ะมาเจอ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะพอดีเมื่อกี้ไม้มันยาวค่ะ นี่ก็จะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้นะคะเริ่มเข้าหน้าหนาวนะคะต้นมงต้นไม้นะคะจะสวยค่ะคือเริ่มมีแดดฝนมันไม่ชุกเกินไปค่ะก็จะทำให้ต้นไม้เขาแบบว่า มีชีวิตชีวาขึ้นนะคะแฟนทางบ้านอุ้ยไม่รู้ต้นอันนี้ต้นอะไรเดี๋ยวป้าไปซี่ค่อยพาดูไม้สักนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ต้นอะไรค่ะเนี่ย วิดอกสวยอะ ดอกสวยมากๆเลยค่ะ โอ้โหนี่ค่ะดูเป็นเรือนไทยค่ะ ไม้สักนะคะ ไม้สักจากสุโขทัยเนาะ โอ้โหแล้วมาตั้งขายแบบนี้เลยค่ะอยู่ที่หน้าบิ๊กซีจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแฟนทางบ้านจะบางทีสอบถามมาว่าไปซี่อยู่ตรงไหนบอกด้วยอย่างเงี้ยเพราะบางบางท่านท่านก็อยู่จังหวัดอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าไปซี่อยู่ที่อุบลนะคะอันนี้คือที่หน้าบิ๊กซีจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีไม้สักนะคะ เนี่ยค่ะจากสุโขทัยนะคะจากจังหวัดสุโขทัยมาขายค่ะเดี๋ยวป้าไปซี่จะเฟรมให้ดูอันนี้เป็นโต๊ะโอ้โหสวยจังเลยอ่ะ โอ้โหสวยมากเลยค่ะเงาจริงๆเหมือนบันไดป้าไปซี่ก็ไม้สักค่ะบันไดของป้าก็ไม้สักเหมือนกันค่ะมันจะเงาค่ะแฟนทางบ้านยิ่งถูยิ่งเงาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเรือนไทยด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีเรือนไทยแล้วก็มีไม้โยกด้วยค่ะ โอ้ไม้โยกอันนี้สวยมาก อุ้ยแต่กลัวเหลือเกินนะปลวกบ้านป้าเปซี่เยอะอะ ปลวกเยอะมากค่ะ ถ้าตั้งต้องเอาไปตั้งตรงปูน ตรงปูนนะคะ ต้องมีปูนให้เขาอะค่ะ ปูนแบบนี้ไปตั้งตรงพื้นดินไม่ได้แล้วปลวกกินค่ะ เนี่ยไม้โยกอันนี้สวยอะสนใจอันเนี้ย ไม่รู้เท่าไหร่อะแพงแน่เลยไม้สักด้วยอะ นี่ค่ะ ดูที่นั่งค่ะ เนี่ยสวยมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าเปซี่จะโยกให้ดูค่ะ อุ้ยสีนี้สวยอะเนี่ยจะโยกอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหม นี่ โอ้นั่งแบบโยกเลยค่ะตามร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยเอาไปตั้งได้สบายเลยนะคะ โอ้มาเจอพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็คนละลายค่ะ คนคนละลายกับอันนั้นนะคะ แต่ป้าเปซี่ชอบอันนั้นมากกว่าเนี่ยค่ะ อันแรกน่ะ เนี่ยอันที่กำลังโยกอยู่อะป้าเปซี่ชอบอันนั้น อันนี้ลายมันลายมันนี่ไปนิดนึง ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วก็เขามีตู้ด้วยค่ะเขามีตู้ มีตู้แบบเก็บจาน เก็บของ เก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ คนมาดูเยอะนะคะเนี่ย เพราะมันเป็นไม้สักอะคนที่เล่นไม้นะคะ เนี่ย เนี่ยก็มีเห็นไหมคะ เนี่ยเตรียมเอาไปส่งแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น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 อย่างนี้เลย เป็นเรือนบ้านเลยค่ะ เป็นแบบเป็นจุดกินข้าวกับครอบครัวนอกบ้านได้เลยนะคะ นั่งกินกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยค่ะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้ร้านอันนี้เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ปูนปั้นเขาเนี่ยค่ะ เป็นอ่างเป็นโอ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป่ะเดินดูตรงอื่นก่อต่อนะคะ อืมมันเงาค่ะ ไม้สักอะ มันเงาแล้วยิ่งเช็ด ยิ่งเช็ดยิ่งเงา แบบกลมก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ แฟนทางบ้านเนี่ยแบบกลมก็มี แบบเป็นไม้กลมแบบเป็นไม้ โต๊ะเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ สวยอ่ะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ คนที่เล่นไม้เนี่ย โอ้โหเหมาะเลย มาเดินดูได้ค่ะ โอ้ดูอันนี้ค่ะอลังมาก ดู เงาเลยนะคะ เงาจริงๆ อันนี้ก็ เป็นโต๊ะแบบเป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะ วันนี้ลุงคิดยังไม่เห็นนะคะเนี่ยลุงคิดชอบไม้แม่ลุงแม่ลุงก็ชอบค่ะ มีเตียงนอนด้วยค่ะ โอ้โหจากสุโขทัยเลยเดี๋ยวนี้ มาขายถึงเมืองอุบลเลยอะ แล้วก็ไอ้โต๊ะอันนี้ด้วยค่ะ อุ้ยโต๊ะนี้สวยอะน่ารักน่ะอันเนี้ย
ไปแน่มึงเจ้าแต่เขามาเนี่ยเขายังบอกกับน้อง
อันนี้อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
ค่ะค่ะคนขายอยู่เนี่ยค่ะ
อ้าว อันนี้ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย เจ็ดพันห้าใช่ไหมคะ ลดเหลือเท่าไหร่คะ
เจ้าไปโดนต้นไม้ก็ยังเป่าอีก
จาก เจ็ดพันห้าเหลือหกพัน
แน่เบิ่งข่อยแฮงเห็น
ดีไม่ดีห้าพันก็ได้ <laughs> โอ้นี่ค่ะ เออ เจ็ดพันห้าค่ะสามารถลดเหลือได้หกพันค่ะ แล้วก็มีโต๊ะตรงนั้นอีกค่ะ อันนี้คนขายอันนี้พวกพี่ๆเขาเข้ามาซื้อกันค่ะอันนี้ก็เป็นโต๊ะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใช่เป็นอ่างล้างมือด้วยค่ะทำจากไม้สัก โอ้โห โชคดีค่ะ โชคดีมาเจอค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ที่นั่งโยกเยกอ่ะให้เด็กเล่นกันนะคะ เห็นไหมให้นั่งอ่ะคนนี้นั่งฝั่งนี้คนนั้นนั่งฝั่งนั้นนะคะ เออมีของเล่นให้เด็กด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ค่ะ เป็นเก้าอี้พับ และส่วนอันนี้ก็เป็นอ่างค่ะโหนี่ค่ะและที่อ่างล้างมือนี่ล่ะคะ ห้าพันห้าใช่ไหมคะ
ไม้สักทองครับจะมีไม้สักแล้วก็ไม้ประดู่มะค่าฝั่งนู้นครับ
อ๋อแต่อันนี้ไม้สัก อันนี้ไม้สักทองและส่วนทางนู้นก็คือไม้มะค่า
อ่าไม้ประดู่ไม้มะค่า
ไม้ประดู่ไม้มะค่าทางนู้นจะถูกกว่าไม้สัก
ก็มันเป็นไม้เก่า
อ๋อทางนู้นจะเป็นโซนไม้เก่าเลย เขาบอกว่าฝั่งนั้นจะเป็นไม้ประดู่ไม้มะค่าแต่จะเป็นไม้แบบไม้เก่าอะค่ะ อืมนี่ค่ะ อยู่หน้าพี่มีถึงวันไหนคะ สิบห้าเดือนนี้นะคะก็แฟนทางบ้านก็มาได้นะคะอยู่หน้า บิ๊กซีอุบลนะคะ ถึงวันที่สิบห้าก่อนหวยออกใช่ไหมคะคุณพี่คือหวยออกคือฉันรวยแล้วฉันกลับบ้านเนี่ย <laughs> ก่อนวันที่สิบห้ามาดูได้ สิบห้าสิบหก สิบห้าใช่ไหมคะคุณพี่อยู่ถึงสิบห้านะคะ ถึงวันที่สิบห้าค่ะสิบหกพี่เขาจะไปลุ้นหวยค่ะ สิบสิบหกไปลุ้นหวยที่บ้าน <laughs> อันนี้ก็ซื้อเหมือนกันค่ะหลายใบเหมือนกัน เออใช่ค่ะ พี่ก็บอกว่าซื้ออันนี้โยกค่ะ เป็นไม้โยกให้เด็กๆเล่นค่ะ แต่เป็นไม้ค่ะ อันเนี้ยเหมาะค่ะ ร้านอาหารเนี่ยค่ะ แต่ต้องตั้งในร่มนะคะ ไปแดดฝนปวกขึ้นค่ะ อันนี้ลิ้นห้อย <laughs> อันนี้หมาลิ้นห้อยค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ แฟนทางบ้าน อันนี้ไม้มะไม้สักนะคะ แต่ฝั่งนี้ไม้มะค่าและไม้ประดู่ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่เป็นไม้รุ่นเก่าๆค่ะ พี่เขาบอกเป็นอ่างล้างมือเหมือนกันนะ แต่ทำด้วยไม้ ลุงคิดจะแวะมาดูไหมหนอ นี่ลุงคิดชอบนะคะ ก็จะชอบมากเลย ยิ่งแม่ลุงนี่โอ้โห ขาชอบเลย เพราะบ้านเขามันจะไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้เท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ มีของเล่นเด็กๆด้วยค่ะ โอ้โห นี่อะไร อ๋อ รถของเล่นเด็กค่ะ นี่ค่ะ แบบ หรือเอาตั้ง เนี่ยค่ะ เป็นรถ เอาทิชชู่ตั้งตรงกลางก็ได้ค่ะ ทิชชู่เล็ก ทิชชู่ใหญ่ เออ มันเท่าไหร่วะเนี่ย เราต้องถามพี่เขาว่า เนี่ยค่ะ พวกนี้เอาไป เอาไปดัดแปลงใส่ของได้หมดเลยนะคะ เนี่ย พวกเป็นไม้ไม้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เอาไปแต่งบ้านได้ค่ะ อันนี้เหมือนกองเลยค่ะ อันนี้เหมือนที่ใส่ของ พออันนี้ที่ห้อยของ ถ้าแตกของเขานี่ต้องได้ซื้อนะคะ อุ้ยไม่แพงด้วยค่ะ อันนี้สามร้อย นี่ค่ะเขาติดราคาไว้สามร้อยห้าสิบเออ ถ้าถ้าเสียหายไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ถ้าเสียหาย ป้าเปซี่ก็ต้องซื้อของเขานะคะ ไอ้ดีๆไม่ได้ซื้อ ต้องซื้อที่ทำของเขาแตก นี่ค่ะแฟนทางบ้าน ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ล้างมือ ที่เขาบอกว่าไม้ประดู่ไม้มะค่าค่ะ ทำจากไม้ประดู่ไม้มะค่า เป็นไม้ เป็นไม้รุ่นเก่าๆค่ะ ดูค่ะ อืม สวยเลยค่ะ อันนี้ก็มีโต๊ะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยป้าพิซี่ชอบค่ะ ชอบมากเลยเนี่ย มันดูแบบ มัน มัน มันดูเหมือนเขาทิ้งนะ แต่เขาเอามาเหมือนแบบ มา มา มาทำให้มันดูแบบ มันนั่งได้นะคะเนี่ย มันเหมือนนั่งตรงขอนไม้เลยค่ะเนี่ย เนี่ยเขาขัดแล้วนะคะ แฟนทางบ้านเขาขัดแล้ว เนี่ย เนี่ยเห็นไหม นั่งได้สบายค่ะ แต่มันก็จะสักๆ แต่มันจะไม่ จะไม่มี เอ่อ เอ่อ อะไรนะ ไอ้ที่อ่ะที่จะทิ่มมือเราไม่นะเขาขัดไปแล้ว แต่ลวดลายไม้อันนี้ก็จะเก็บเจ็บก้นหน่อยนะคะ แต่ก็จะได้ feel ธรรมชาติอะเหมือนนั่งขอนไม้จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้ นู่นค่ะดูเด็กเขาโยกเห็นไหม เนี่ยค่ะ โยกกัน
ขายของยังไงขายไม้โยก ของเขา ขายของด้วย ยกเลยยก ยากยาก ยากยาก
เขาอยู่ถึงวันที่สิบห้านะคะแฟนทางบ้านวันที่สิบห้าเดือนนี้ค่ะ เตียงนอนก็มีค่ะ นี่ค่ะเอาไปซี่ให้เฟรมให้ดูเนาะเผื่อแฟนทางบ้าน คนไหนอยู่ในอุบลนะคะหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะสนใจนะคะ ขี่มาเอาได้เลยนะคะเตียงนอนก็มีค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเปซี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะใครสนใจก็มาดูได้นะคะพี่เขาอยู่ถึงวันที่สิบห้าเดือนนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะโอ้โหนี่เป็นเตียงแบบสองชั้นค่ะ เห็นไหมคะ มีบันไดขึ้นไปแบบนี้นะคะป้าเปซี่ชอบอันนี้ บอกตรงชอบอยู่สองชิ้น ชิ้นนี้ ชอบชิ้นนี้ นี่ชอบ ชอบชิ้นนี้ ไอ้ที่ล้างมือชิ้นนี้สวยมากค่ะสวยจริงๆและก็ชอบโต๊ะอันนี้ ชุดนี้ นี่ค่ะชอบชุดนี้ มันกระทัดรัดดีไม่ใหญ่เกินไป นี่ค่ะชอบชุดนี้แล้วก็ถ้าเป็นไม้โยกก็คืออันแรก ที่บาไปซีโยกไป
เบอร์ศูนย์
นั่นนะคะ ชอบ แต่สองชิ้นนี้ชอบมากโต๊ะอันนี้น่ารักไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปเนี่ย น่ารัก
มีเอกสาร
แล้วก็อ่างล้างมือนี่โหนะคะประดับนี่แบบว่า หรูหราเลยบอกตรงนะคะคืออันเนี้ยหรูหราเลยแหละ หรูหรามากเลยอะแล้วเขาแบบมันเงาแล้วมันเป็นไม้สักทองด้วยค่ะ อันเนี้ยห้าห้าพันห้าลดได้เท่าไหร่คะคุณพี่ เออสี่พัน สี่พันห้าได้โอ้โห
เป็นรากไม้สักเป็นเง่าเขาเรียก
เป็นเง่าเลยใช่ไหมคะ
อยู่ใต้ดินเราทำ
อยู่ใต้ดินเรามาทำอ่างถ้าโดนน้ำโดนอะไรมันไม่ผุไม่อะไรใช่ไหมคะ
มันไม่ขาดน้ำมันไหลลงหมด
น้ำมันไหลเราก็ต้องไปต่อเอาไว้ข้างนอกไม่ได้ปวกกินอีกเราก็ต้อง
ไม้สักปลวกไม่กินอ่ะ
เหรอไม้สักปลวกไม่กินเหรอคะ
ไม้สักปลวกไม่กิน
เหรอไม้สักปลวกจะไม่กินเลยมันไม่แตะเลย
เป็นไม้เนื้ออ่อนนะแต่ปลวกไม่กิน
ปลวกปลวกจะไม่กินไม้สักเลยนี่เพิ่งเป็นความรู้ใหม่นะคะ
เพราะว่าทางเหนือเนี่ย ทางเหนือนี่เสาบ้านมันเป็นไม้สักเลย
อ๋อ และคิดดูทางเหนือน่ะ อยู่บนเขาว่าปลวกเยอะ
ไม่มี
แต่มันจะไม่กิน
ไม่กิน
ไม้สัก
ครับ ทำประดูมาไม้ประดุงประดูยังกินเลยกินกับพี่มันกินอ่อนๆนะ
อืม ไม้ประดู่มันกินไม้แต่ไม้สักมันไม่กิน
กินนะ ครับ
บารมีหรือเปล่า บารมีไม้สัก
มันในในเนื้อใน เนื้อไม้มันนั่นจะมีเซลล์สารอะไรสักอย่าง
อ๋อ มันทำให้ปลวกไม่ชอบ
ใช่บอกบอกไม่เข้าเลย
โอ้ ยเหรอคะ โอ้โห เดี๋ยวต้องให้แฟนมาดูค่ะเนี่ย ลดได้ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมคะ โอ้โห นี่ค่ะ แฟนทางบ้านสวยจริงๆค่ะ สวยมากค่ะ คือเนี่ยป้าพี่ซี่ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้ซื้อแล้วก็ต้องแบกไปเอง ไม่ไม่มีรับ
ส่งส่งฟรีจ้ะ
ส่งฟรี
จ้ะ
เฉพาะในเมืองหรือว่า
ก็
ระยะ
ก็ ถ้าว่ามันไกลเกินจริงๆเราก็ขอค่าน้ำมันน้ำมันรถสองสามร้อยอะไรเงี้ยถ้ามันไกลๆเนาะ
อ๋อแต่ไปส่ง
อ่ามันจะเป็นร้อยโลอย่างเงี้ยนะมันก็ยังว่า
ถ้าสามสิบสี่สิบโลล่ะ
ก็ส่งฟรีไปละ
อ๋อ อย่างอำเภอม่วงสามสิบอะส่งฟรีไหม
ก็ส่ง
ส่งฟรี อ๋อ มันก็ไม่ได้ไกลอะเนาะ ก็แค่สามสิบ
วิ่งตรงอย่างเดียวเนาะ
อืม ใช่ โอ้แต่สวย ชอบ ชอบ เนี่ยชอบอันนี้กับอีชุดเนี่ย อีชุดเนี่ย ชอบมาก มันน่ารัก
อ่าเป็นชุดสนาม
ทีนี้ก็คือต้องคิดก่อนว่าจะเอาไปตั้งตรงไหนของบ้าน <laughs> ไม่ใช่ว่าซื้อซื้อแล้ว ก็คือแต่น่ารักชอบมาก ชอบจริงๆ
ทำไมเหมือนกันเลย
ใช่ไหมคะ คุณพี่ก็ชอบชุดนี้เหมือนกันใช่ไหม
เอา
มันไม่ใหญ่ค่ะ
แบบนี้มีแล้วอยู่ที่บ้านอ่ะ
เหรอ คุณพี่มีแล้วเหรอคะ
มีแล้วคล้ายๆกันนี่แหละ
โอ้
มันสวยดีมันน่ารัก
ใช่ มันน่ารักใช่ค่ะ
แต่มันก็ไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าลักษณะคล้ายกันซื้อหลายปีแล้ว
อ๋อ แล้วมันเป็นไม้แท้อะเนาะ
มันดีอันนี้มันสวย
อันนี้โดนฝนโดนอะไรนี่มันพังไหมคะคุณพี่ ก็อย่าให้โดน
ก็ถ้า ฝนสาดแดดส่องไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ถ้าว่าเราอย่าเอาไปวางกลางแจ้งอย่างนั้นนะครับ
มันเหมือนกับว่าท้าทายเกินไปอะเนาะอันนั้นอะเนาะ
ตากแดดตากฝนทุกวี่ทุกวันนะครับรับประกันเลย
โอ้มันก็ต้องเนาะผุพังมันไม้อะเนาะไม้ยังไงมันก็คือไม้อะเนาะสวยอะชอบอะไม่รู้อะชอบอันนี้มากเลยอะ ตัดสินใจก่อนคุณพี่อยู่ถึงวันที่สิบห้า <laughs> กลับมาหายไปแล้ว <laughs> เนาะไปกลับมาหายไปแล้วกลัวหายจังเลยเนี่ยค่ะชอบอยู่ชิ้นเนี้ยชอบแล้วก็ไอ้ชิ้นอ่างเนี่ยมันสวยค่ะ จากอ่าเนาะจากที่แบบเราเราเป็นแบบพวกสาย art art ศิลป์ศิลป์น่ะชอบ ชอบแบบเนี้ยดูแล้วไม่น่าเบื่อ ดูแล้วแบบไม่เหมือนใครดี ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนดีค่ะ อุ้ยสวยจังเลยอะ อยากได้จังเลยอะเดี๋ยวต้องให้คุณคิดมาดูค่ะ
ยังไม่มาเลยเหรอ
อุ้ยนี่นะคะเมื่อกี้อ่ะปาเปซี่ก็ไม่เห็นนะคะเพิ่งมาเห็นนะคะเขามีตรงนี้ด้วยนะคะ มีที่ใส่จดหมายด้วยนะคะ เป็นเหมือนเป็นบ้านนกนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะเขามาตั้งโชว์ ส่วนอันนี้ป้าไปซี่อ๋อ เป็นเหมือนเหมือนให้แสงสว่างค่ะ เหมือนเป็นโคมไฟตกแต่งบ้านนะคะโหแบบเขามีหลายอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาคุมแดดไว้ค่ะเขาน่าจะทาสีนะคะ เนี่ย น่าจะเป็นที่นั่งมีผนังพิงนะคะแฟนทางบ้าน ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านนกหรือว่าที่ใส่ซองจดหมายนะคะ แล้วแต่เราไปดัดแปลงใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าเปซี่ต้องเดินกลับไปหาลุงคิดแล้วค่ะ อ้าว อ้าว คริส you look this I spark I spark some you already
Yeah.
โอ้เนี่ย I go buy cheese for you ละ ซื้อชีสให้ลุงคิดแล้ว ว้าว thank you to you work here เอ่อ I spark this can you come look
I sparked too.
ใช่
This is from wood, yeah.
ใช่ anything from wood what you spark for the little เหรอ
The letter box, but
เออ ลุงคิดก็ spark too ค่ะ yeah when we have อ่าอะไรนะ wall ใช่ but when have raining we have to take inside but I scare ปลวกอะ
you cannot take it inside when it's raining. This is out.
ใช
This stay outside.
่ เท่าไหร่อ่ะโอ้ลุงคิดสนใจบ้านบ้าน บ้านใส่จดหมาย
You can you can write here.
ใช่บ้านเลขที่
Panakeo,
เออ เท่าไหร่วะเนี่ย
Panapon.
เดี๋ยว ask him ใช่ใช่ใช่เออ good good เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Yeah, it's lovely.
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ask him ก่อน นี่นี่ I want to show you what I spark ลุงคิดมาพอดีค่ะ พอดีป้าไปซี่ขึ้นไปซื้อชีสให้ลุงค่ะ <laughs> Careful motorbike เดียไม่รู้จะติดอ่าเพลงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวป้าไปซี่ต้อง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 ขอถามเขาก่อนนะคะราคาเนี่ยคริสเดี๋ยวนะคะพอดีพี่เขาเขาเปิดเพลงค่ะลดได้เท่าไหร่คะพอดีเมื่อกี้ให้พี่เขาปิดปิดเพลงค่ะ เดี๋ยวเพลงเข้า YouTube
จ้ะเอาสามพันห้าพอ
สามพันห้าใช่ไหมคะ
มันเป็นไม้ประดู่ไม้มะค่านะเขา
มันเป็นไม้ประดู่ไม้ประค่าใช่ไหมคะโอ
นะ ไม้ดีค้รับ ไม้เนื้อแข็ง
ไม้เนื้อแข็ง
จ้ะ
ปลวกจะกินไหมกิน
ไม่กินแล้วโอ้ไปไหนหมดแล้วนะ
ฮะ
ไม้เนี่ยจริงๆอายุมากกว่าเราอีกนะ
เหรอไม้อายุมากกว่าเราอีกเหรอคะไม้ที่
โอ้รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นยายเลยนะ
เขาบอกว่ารุ่นคุณปู่คุณย่าคุณยายเลยนะคะ
เก่าครับ
ไม้เก่ามาก ไม่มีอะไรอ่ะสิงสู่นะ
อ๋อผม
ไม่แน่ใจ
ผมไอ้มาได้หมดแล้ว
มัดไม่หมดแล้วใช่ไหม พี่เขาบอกเขาเขามัดไว้แล้วนะคะ
<laughs> ไม่มีไม่มี
พูดเล่นค่ะฝรั่งก็จะชอบไม้เห็นไหมคะน่ะฝรั่งเขาก็ยืนยืนมองไม้กัน นี่ค่ะ ที่อันเนี้ยฝรั่งเขาชอบพอดีเดี๋ยว พี่อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะแป๊บนึงค่ะ เพราะว่ามันพอดีมาขอเขานี่ค่ะลุงคิดถูกใจอันนี้ค่ะ เนี่ยเขาบอกเนี่ย เนี่ยหลังเนี้ย three thousand five hundred
And the delivery?
เออใช่ them delivery to home three thousand five hundred บาท Him said it is นะ near one hundred year wood น่ะเนี่ยเขาบอกมันเป็นไม้เก่ามาก I ask him ว่ามีเนี่ยโอ้โหนี่ค่ะดูเสาค่ะ I ask him ว่ามันมีอะไรสิงสู่ไหมเขาบอกเขามัดไว้ละ <laughs> หนังสติ๊กมัดไว้ละ
Uh, and he can he, he can write something on the sign.
เอ่อต้องต้องต้องถามเขาคุณคิดบอกว่า ให้เขาเขียนบ้านเลขที่เขียนอะไรได้ไหมตรงเนี้ยในลุงคิดชอบค่ะ
The
เออ
house.
ใช่เนี่ยค่ะลุงคิดชอบหลังนี้อุ๊ยคุณคิดมาพอดีเลยค่ะป้าไปซี่กำลังจะไปเรียนค่ะป้าไปซี่ขึ้นไปซื้อของ คิดเนี่ยที่ I ชอบอ่ะ มา look this ที่
Yeah.
I like
Three five he wants.
เออ three five from four four five him down one thousand
And he delivery.
เพราะว่า careful motorbike เพราะว่า him บอกว่ามันเป็น old old wood this I like เนี่ยอันเนี้ย him down for me four four thousand หรือเปล่าวะเนี่ย think little อ่ะ เนี่ย น่ารัก
Table.
ใช่
Put the table.
ใช่มันน่ารักไง but โอเค แล้วแล้วก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็เนี่ย for the cleaning เนี่ย clean hand และ this มันเป็น wood wood for ไม้สัก
Okay.
เนอะแต่ you spark นู่นใช่ไหม อันนั้นใช่ไหม
I spoke with it, but they, they him have to because outside the door, door
เหรอ
if
you อยากให้เขา paint สี
if they have the paint this one,
เหรอลุงคิดบอกว่าถ้าเขาทาสีแบบเนี้ย
because the water and the and the and the pork
อื มปวก
and pork, so they will eat that.
เขากลัวปวกใช่ไหมอืม We take inside house dear near we stop car ไม่
Near the road, Johnson. You cannot take that inside.
คิด near road ไม่ได้
It's it.
When we have wall, we can have cement later คิด but for now, if we buy, we have to leave when we car stop.
Um.
When people have little them not need to call us all the time.
Uh, but
You understand what I say? ที่ที่ชู we near stay อ่ะ
yeah, no, no,
อืม
no.
โอเคก็สรุปนะคะคุณคิดจะให้เขาไป paint แบบอ่านั่นนะคะเขาบอกว่าถ้า paint มันจะไม่สวย มันจะต้องเป็นอย่างนี้เลยก็บอกว่าตั้งข้างนอกได้นะคะ เราก็มีเวลาคิดค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปคิดกันก่อน เพราะว่าพี่เขาก็อยู่ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าไปซี่กับลุงคิดเราก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนี่ค่ะสนใจนะคะพาไปด้าก็มาได้นะคะ <laughs> เขาอยู่ถึงวันที่ สิบห้า ค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยข้างหลังป้าไปซี่อะค่ะคิดสนใจเนี่ยค่ะ สนใจมากๆเลย เนี่ยลุงคิดสนใจอะใส่กล่องจดหมายแล้วก็บ้านเลขที่อะค่ะแกสนใจมากเลย